ข่าวล่าสุดแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำวันที่ สิบแปด มกราคม โดยโค้ชเทพฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเช้านี้ขอเสนอ เร่งด่วนเพื่อความชัดเจนแมนยูเล็งตั้งกุนซือใหม่ก่อนจบซีซั่นนี้ โดยงานนี้ได้ผมสื่อดังแดงกฤษตีข่าวบอกว่าปีศาจแดงแมนยูของเราเล็งแต่งตั้งกุนซือถาวรให้ทันก่อนตลาดพ่อค้าแข้งในช่วงซัมเมอร์จะถึงนี้เพราะมองว่าจะเป็นเรื่องที่ดีสำหรับการวางแผนในการเสริมทัพเพื่อรองรับในฤดูกาลใหม่ที่จะมาถึงนี้ ซึ่งแมนยูตั้งเป้าที่จะทำการแต่งตั้งผู้จัดการทีมคนใหม่ก่อนจะจบฤดูกาลนี้โดยตอนนี้มีสามกุนซือที่อยู่ใน list รายชื่อของพวกเขาต้องการตัวมากุมบังเฉียนจากการเปิดเผยของแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวสื่อท้องถิ่นชื่อดังของเมืองผู้ดี โดยทัพปีศาจแดงและผมอาเปฮีโอเรกตชานะฮะออกจากตำแหน่งเมื่อช่วงเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมาโดยพวกเขาจำเป็นจะต้องแต่งตั้งราฟหลังนิกกุนซือมากประสบการณ์ทำหน้าที่ชั่วคราวจนกระทั่งจบฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด นี้ จากหมายกำหนดการที่ตั้งใจเอาไว้เมื่อช่วงแมนยูได้ตัวผู้จัดการทีมถาวรแล้ว วันนี้คนนี้จะขยับขึ้นไปทำหน้าที่เป็นที่ปรึกษาโดยจะทำงานร่วมกับทางจอห์นเมอร์เชอร์ผู้ในการฟุตบอลและก็ริชาร์ดอาร์โนซึ่งได้รับการแต่งตั้งเพื่อจะเข้ามาแทนที่เอ็ดเวิร์ดในตำแหน่งรองประธานบริหารในครั้งนี้ โดยสอดคล้องกับการรายงานจากทางแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวที่ระบุได้เลยว่าแมนยูนั้นมุ่งมั่นที่จะแต่งตั้งผู้จัดการทีมคนใหม่ให้เรียบร้อยก่อนวันเปิดตลาดซื้อขายนักเตะ ในช่วงวันที่หนึ่งกรกฎาคมที่ถึงนี้ โดยปีศาจแดงเชื่อมาว่าจะเป็นเรื่องที่ดีเป็นอย่างมากเลยนะที่จะมีการแต่งตั้งกุนซือคนใหม่ให้เร็วที่สุดโดยตอนนี้มีเพียงแค่สามตัวเลือกที่จะได้รับตำแหน่งได้แก่มาริซิโอ โปเชติโนนายใหญ่จากทางปารีสแซงต์แชร์แมงเอริกเทนฮากโค้ชของทางอาแจ็คอาร์มสเตอร์ดัมและก็เบรนดอน ร็อดเจอร์ผู้จัดการทีมของทางเลสเตอร์ซิตี้ในครั้งนี้ นั่นนะผมเป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันนะฮะว่าจะได้ใครกันแน่มาในช่วงก่อนจะจบฤดูกาลนี้ต้องรอลุ้นกันต่อไป เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ ดิบาล่าไม่สนเกมชาภารกิจหากแยกทางกับทางม้าลายจูเวนตุส โดยเปาโล ดิบาล่านะผมไม่มีท่าทีจะสนใจในเกมชาภารกิจเลยหากว่าเขาแยกทางกับทางม้าลายจูเวนตุสหลังจบฤดูกาลนี้ โดยสถานการณ์ของกองหน้าไวส์แบบรายนี้กำลังเป็นที่สนใจเป็นอย่างมากเลยนะโดยเฉพาะเรื่องการต่อสัญญาฉบับใหม่กับทางจูเวนตุสที่ยังคงยืดเยื้อและมีปัญหาเกิดขึ้นจนเกิดการแสดงออกเชิงสัญลักษณ์ของนักเตะหลังจากท่าทำประตูได้ในเกมที่ผ่านมาแม้ตอนนี้ทางม้าลายเนี่ยกำลังจะกลับไปเจรจากองหน้าชาวอาร์เจนตินกันอีกครั้งแต่แนวโน้มเรื่องดังกล่าวนั้นยังไม่ชัดเจนทำให้เชื่อได้เลยว่ายังมีความเป็นไปได้ที่ทั้งสองฝ่ายนั้นจะแยกทางกันณเวลานี้ ทั้งนี้ทางโจวานนี่ อัลบาเนเซ่นักข่าวชาวอิตาลีนะผมได้เผยเลยว่าสโมสรในลีกอังกฤษทั้งทางแมนยู สเปอร์ นิวคาสเซิล และก็แมนซิตี้นั้นให้ความสนใจกองหน้ารายนี้ แต่ดูเหมือนว่านักเตะจะไม่ต้องการจะย้ายไปเล่นในเกมทางภารกิจเลยนะ ทำให้สโมสรอื่นๆในลีกชั้นนำน่าจะมีโอกาสมากกว่า โดยเฉพาะบาร์เซโลนาที่พร้อมดึงตัวดิบาร่าไปร่วมทีมแบบไม่มีค่าตัวขณะนั้นก็ตามทีการแข่งขันนั้นถือว่าสูงมากเลยนะ เพราะยังมีอาร์เตโกมาดริด เปเช และก็บาเยิร์นมิวนิกที่ให้ความสนใจในครั้งนี้ เรื่องดังกล่าวนั้นต้องรอดูสถานการณ์เรื่องสัญญาฉบับใหม่เสียก่อนนะฮะว่าจะออกมาที่ทางไหน โดยตอนนี้แฟนบอลม้าลายกำลังจะลุ้นให้ออกมาในทางที่ดีมากกว่าปกติในครั้งนี้นะผมเป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปกันละกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับสกายเผยม้าลายหวนเจรจาดึงมาร์ซิยานอยู่นะ โดยจูเวนตุสผมกลับไปติดต่อกับทางแมนยูเพื่อสอบถามความเป็นไปได้ในการดึงตัวอองโตนี่มาร์ซิยานตามการรายงานจากทางสกายสปอร์ตอิตาเลีย โดยกองหน้าชาวฝรั่งเศสคนนี้เคยเป็นที่สนใจของม้าลายจูเวนตุสแต่ทีมดังจากอิตาลีนั้นลดท่าทีลงไปในช่วงหลังเพราะสโมสรหันไปทุ่มเทในการติดต่อมาโรอิกาดีของทางปารีสแซงต์แชร์แมงซะมากกว่าขณะนั้นสื่อดังก็ได้เผยมาว่าเบียงโคเนรี่เนี่ยได้กลับไปสนใจอามัสยานอีกครั้งและก็พร้อมสอบถามรายละเอียดไปยังปีศาจแดงว่าจะเอายังไงกันแน่ โดยหัวหอกวิศพรายนี้หลุดจากทีมผีแดงและก็แสดงท่าทีว่าต้องการจะย้ายสังกัดในช่วงเดือนนี้อย่างชัดเจนแต่ปัญหาอยู่ที่สโมสรตั้งเกณฑ์ที่ชัดเจนเอาไว้ว่าทีมสนใจแบกค่าเหนื่อยของนักเตะรายนี้ไว้ทั้งหมดนะ โดยที่ผ่านมาเซบีย่าคือเต็งหนึ่งนะฮะที่จะได้อามักซิยานคนนี้ไปครองแต่ติดปัญหาเรื่องค่าใช้จ่ายทั้งค่าแรงนักเตะและก็ค่ายืมตัวที่ตกลงกันไม่ได้ ต่างจากทางบาร์เซโลนาที่เจอปัญหานั้นเท่านั้น เป็นแต่ว่างานนี้ทำไมไม่เอาอาทางมักซิยานนะผม จัดดีลแลกตัวกับทางดิบาล่าไปเลยนะครับจะได้จบไปในครั้งนี้ เรามาดูข่าวต่อมากันดีกันครับ โดคว้ารางวัลพิเศษจากทางฟีฟ่าอยู่นะ โดยงานนี้ทางคริสเตียโน โรนัลโดนะฮะรับมองรางวัลพิเศษจากทางฟีฟ่าในการประกาศรางวัล The Best FIFA Football Award ครั้งที่ สองพันยี่สิบเอ็ด ในครั้งนี้ โดยกองหน้าทีมชาติโปรตุเกสนะผมรับมอบรางวัลพิเศษจากทางฟีฟ่าหลังทำผลงานจากทางฟีฟ่าได้อย่างยอดเยี่ยมด้วยการสร้างสถิติทำประตูมากที่สุดด้วยจำนวนอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบห้า ลูกทั้งนี้ทางโรนัลโดนั้นได้เดินทางไปยังเวทีมอบรางวัลพร้อมกล่าวมาว่าเป็นช่วงเวลาที่สวยงามและไม่เคยคิดมาว่าจะทำสถิตินี้ในนามทีมชาติสำเร็จเลยนะ ผมไม่เคยคิดเลยว่าจะทำอะไรสถิติได้ผมภูมิใจมันเป็นรางวัลที่พิเศษจากทางฟีฟ่าเลยนะผมต้องกล่าวขอบคุณครอบครัวของผมภรรยาและก็ลูกๆของผมถืองานนี้เป็นอีกหนึ่งรางวัลความสำเร็จที่หัวหอกแมนยูได้รับมาจากผลงานยอดเยี่ยมของเจ้าตัว หลังจากที่กลายเป็นนักเตะ ชายที่ทำประตูในนามทีมชาติมากที่สุดแล้วในเวลานี้นะผมเป็นว่างานนี้ก็ถือว่าเจโต้ของเรานะฮะมีดีกรีไม่ธรรมดาอยู่นะ เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ เร็วกว่ากำหนดจริงๆด้วยป็อกบากลับมาซ้อมให้กับแมนยูได้แล้ว โดยมิดฟิลด์ชาวฝรั่งเศสนะครับผมที่หลายคนรอคอยและคิดถึงเขาเป็นอย่างมากเขาคนนี้กลับมาซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมได้แล้วหลังร้างสนามไปนานกว่าสองเดือน โดยป็อกบาคนนี้กองกลางของทางแมนยูกลับมาซ้อมร่วมทีมได้แล้วนะฮะซึ่งเร็วกว่ากำหนดเวลาที่ทางราล์ฟ รังนิกเคยได้ให้สัมภาษณ์เอาไว้เมื่อสัปดาห์ที่แล้ว ซึ่งมิดฟิลด์ทีมชาติฝรั่งเศสรายนี้ไม่ได้ลงช่วยทีมปีศาจแดงมาเป็นเวลาร่วมสองเดือนแล้วเนื่องจากเขาต้องพักฟื้นจากอาการบาดเจ็บที่โคนขาหนีบที่ดูไบก่อนจะบินกลับมารักษาตัวต่อที่แมนเชสเตอร์ในช่วงเดือนธันวาคมปีที่แล้วและคาดจะกลับมาซ้อมกับทีมได้ในช่วงเดือนนี้ แต่เมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะผมนายใหญ่ชาวเยอรมันของทีมก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์เลยว่าจอมทัพชาวเฟรนช์แมนนั้นต้องพักต่อไปถึงช่วงเดือนกุมภาพันธ์เลยนะ อย่างไรก็ตามล่าสุดทางคริสเตียโน โรนัลโดได้โพสต์ภาพระหว่างการซ้อมในวันนี้ซึ่งป็อกบาก็ได้อยู่ในรูปนี้ด้วยทำให้เห็นได้เลยว่าเขาสามารถกลับมาลงซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมได้แล้วรวมไปถึงโรนัลโดเองและก็มาคัส แรชฟอร์ดเองที่มีอาการบาดเจ็บไปก่อนหน้านี้ก็กลับมาซ้อมได้แล้วเช่นเดียวกัน เป็นว่างานนี้ผมก็ถือว่าเป็นข่าวดีของแฟนบอลหลายคนนะฮะและขายหลายคนก็บอกว่าเป็นข่าวร้ายเช่นเดียวกันครับ เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ เลือกเยอะแต่จะซื้อไหมแมนยูสนมิดฟิลด์วิลล่าหลังป๋าเฟรเชอร์บอกว่าปลื้มฟอร์มเขาอยู่นะ โดยสื่อดังแดนผู้ดีนะผมตีข่าวบอกว่าแมนยูล็อกเป้าหมายจะยื่นข้อเสนอคว้าตัวจอห์นแม็กกินมิดฟิลด์เลือดวิสกี้ของทางแอสตันวิลล่ามาเสริมทัพหลังจบฤดูกาลนี้โดยว่ากันว่าเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันและก็ดารินเฟเชอร์ชื่นชอบฝีเท้าของแข้งรายนี้เป็นอย่างมากเลยนะโดยแมนยูกำลังพิจารณาทุ่มเงินเพื่อจะคว้าตัวชอนแม็กกินกองกลางฟอร์มแรงของแอสตันวิลล่ามาเสริมแกร่งในช่วงตลาดซื้อขายนักเตะในช่วงซัมเมอร์นี้จากการเปิดเผยของเดอะเทเลกราฟสื่อชื่อดังในอังกฤษ โดยปีศาจแดงซึ่งปัจจุบันมีราฟ รังนิกนะฮะทำหน้าที่กุมบังเหียนชั่วคราวจนกระทั่งจบซีซั่นนี้และพยายามที่จะควานหากุนซือคนใหม่เพื่อทำหน้าที่คุมทัพถาวรตั้งเป้าที่จะเซ็นสัญญากับทางนักเตะหน้าใหม่เพื่อสร้างความแข็งแกร่งให้กับทางขุมกำลังมากยิ่งขึ้นในเวลานี้ซึ่งล่าสุดแล้ว เดอะเทเลกราฟ รายงานมาว่าแม็กกินเป็นหนึ่งในนักเตะที่อยู่ในลิสต์รายชื่อของปีศาจแดงและคาดกันว่ากองกลางทีมชาติสกอตแลนด์รายนี้น่าจะมีค่าตัวประมาณ สี่สิบ ล้านปอนด์หรือราว หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบ ล้านบาทกันเลยทีเดียว ขณะเดียวกันนะฮะก็มีการเปิดเผยเพิ่มเติมมาว่าฟอร์มการเล่นของแม็กกินนั้นได้รับความสนใจจากทางเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันตำนานกุนซือของทางแมนยูและก็ดารินเฟเชอร์ผู้อำนวยการฝ่ายเทคนิคคนใหม่ อย่างไรก็ตามก็มีการคาดการณ์กันว่าแม็กกินซึ่งเป็นตัวหลักของสิงห์ผงาดนับตั้งแต่ย้ายมาจากทางฮิเบอร์เนียนเมื่อปี สองพันสิบแปด จะรับข้อเสนอสัญญาฉบับใหม่เพื่ออยู่ในถิ่นวิลล่าพาร์คต่อไปเนื่องจากกุนซือสตีเวนเจอราร์ดนั้นต้องการเก็บนักเตะเอาไว้ช่วยปั้นเกมแดนกลางในครั้งนี้ ทางนี้แม็กกิ้งนะผมซึ่งซัดไปแล้วทั้งหมด สิบหก ประตูจากทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า เกมให้กับทางต้นสังกัดและก็มีส่วนสำคัญที่นำวิลล่าเลื่อนชั้นเมื่อซีซั่น สองพันสิบแปด ถึง สองพันสิบเก้า ได้รับความสนใจจากทางแมนยูเนื่องจากทีมอาจต้องเสียนักเตะในแผงมิดฟิลด์อย่างทางพอล ป็อกบามหาเทพเจสซี่ลินการ์ดและก็ควรมาจ้าซึ่งจะหมดสัญญาหลังจบฤดูกาลนี้นั่นเองครับนะแต่ผมเป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันนะฮะว่าจะเป็นเช่นไร และนี่ก็เป็นสรุปข่าวโดยสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงเช้าครับขอบคุณทุกคนตามรับชมผมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมครับขอบคุณเป็นอย่างมากเลยครับ